ครับเนี่ยฮะลูกค้าก็ได้ส่งพระมานะครับ ทางแฟลชนะครับทางขนส่งนะครับ ขนส่ง ไม่รู้ว่าข้างในเป็นพระอะไรนะครับเนี่ยนะฮะมาจากคุณ วาทินินนะครับดูฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับว่าข้างในนี้เป็นพระอะไรนะครับผม นี่นะครับก็ได้เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับนี่ฮะเป็นเหรียญรุ่น9นะครับนี่ฮะเหรียญรุ่น9นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะพี่นะเป็นเหรียญยอดนิยมหนึ่งเหรียญนะครับตัวตัดชัดเจนนะครับนี่พระแท้นะครับแท้นับหนึ่งเลยตรงนี้นะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมนี่เนื้อฝาบาทฟอร์มนี้นะพี่นะหย่อนสวยหน่อยนะครับสวยๆนี่หลักแสนนะครับภาพแบบนี้นะสวยๆนี่จบกันอยู่ที่หลักแสนนะครับหลักแสนกว่าน่าจะมี130,000 140,000นะครับแต่อย่างนี้หย่อนสวยหน่อยก็หลักหลายหลายหมื่นนะครับหย่อนแสนลงมาก็อยู่มัน7,000 ถึง 80,000นะครับรับเช่านะครับแต่สภาพต้องสวยคมแบบนี้นะครับนี่พระยังคมอยู่เลยนะแต่สภาพเขาเก็บแบบหิ้งๆหน่อยนะครับเนี่ยเป็นเนื้อฝาบาทนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับนี่ฮะต้องขอบพระคุณมากนะครับที่ส่งพระมาเดี๋ยวผมทักกลับไปนะครับโอนตังให้ทันทีนะครับนี่นะฮะไลฟ์ จบตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโอนตังให้เราฝากติดตามบอยพระแท้ไว้ด้วยนะครับใครมีพระเครื่องที่อยากจะแบ่งปันนะครับทักทายผมได้นะครับกราบสวัสดีครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม